ตื่นมาคุย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เออวู
เฮ้ย้
โห
อ๋อนี่ฝึกเขาได้ด้วยจริง
เฮ้ยทำได้ไงอะ
เออ
นี่นกพันธุ์อะไรครับเนี่ย
อ่าเป็นเหยี่ยว Harris Cock ครับผม
โอ้โหจิกป่ะฮะ
ไม่จิกครับเชื่องแล้วครับ
อ่ะ อธิบายถึงแกงส้มหน่อยสิครับว่ามีที่มายังไงเอ่ย
ถูกการฝึกมาอย่างดี
อืม
เป็นพันธุ์อะไรอ่ะ Harris Cock ใช่ไหมฮะ
อ่า
ครับผม
ครับผม
ครับ
เหยี่ยว Harris Cock นะครับถิ่นกำเนิดอยู่ทางตะวันตกของอเมริกา
ครับ
ฮะ
ครับทางอาร์เจนตินาชิลีพวกนี้ก็พอมีเป็นเหยี่ยวที่อ่าเอามาใช้ฝึกครับ
อ่า ครับ
กับล่าเหยื่อโดยเฉพาะเลย
เออ
ๆอืม
เป็นเหยี่ยวที่สายพันธุ์เดียวในโลกครับที่สามารถล่าเหยื่อได้เป็นกลุ่ม
ครับ
ฮะเพราะฉะนั้นพอล่าได้เป็นกลุ่มเนี่ยแบ่งหน้าที่กันเขาสามารถจะล่าเหยื่อตัวใหญ่ๆได้
ครับ
ครับ
ไม่ยาก
อืม
มูลค่าของแกงส้มนี่ประมาณกี่บาท
อ่าตัวนี้อยู่ประมาณห้าหมื่นบาทห้าหมื่น
โอ้แจ็คซื้อได้นะครับ
โอ้โห ไม่ไหวครับผม
แล้วมีคนไทยเลี้ยงเยอะไหมครับ
อ่าเยอะที่สุดครับอ่าเหยี่ยว Harris Hawk เป็นเหยี่ยวสายพันธุ์ที่ falconer ในโลกเนี้ยเลี้ยงเยอะที่สุด
ฮะ
เวลาเลี้ยงนี่ก็ต้องให้เขาบินไปบินมา
อ่าใช่ครับฝึกฮะฝึกเสร็จปั๊บทุกวันกิจวัตรของเขาก็ควรจะออกบินทุกวัน
แล้วเขาจะบินหนีไหมอะ
เออ
เออ
ฝึกเสร็จแล้วไม่หนีครับเขาเป็นเหยี่ยวอีกสายพันธุ์หนึ่งที่เชื่องที่สุดในโลกเหมือนกัน
หมายถึงเขาเชื่องอยู่กับบ้านเราได้เลย
เออ
ติดติดคนครับติดคนเลย
อย่างเงี้ยเหรอ โอ้
อ่าอ่า
สั่งสักตัวสิ
<laughs>
อ่ะตัวตัวต่อ
จริงๆ ตัวนี้น่ารักมาก
ตัวนี้น่าน่ารัก
ตัวต่อมาตัวที่สองนะครับ
จุนเจจุนเจ
Snowy Owl ชื่อว่ากะทิใช่ไหมฮะ
น้องกะทิ
ใช่ครับ
ให้คุณเคแนะนำหน่อยดีกว่ากะทิ
อยากเล่นกับกะทิอ่ะ
นะ กะกะทินี่เหมือนเหมือน
<laughs>
เหมือนแมว
แมวเลยนะ
น่ารัก
แมวเปอร์เซีย
นะครับ
อ่ะ
เลย
เดี๋ยวเดี๋ยวอ่า
มันมองใหญ่
นี่วาง
ดูดิ
ขอใส่ฮูดก่อน
เลยอ่ะ
จับได้ครับลองจับได้
อ่า นะครับ
อันนี้มันจะ
ให้ให้คุณให้คุณเออธิบายหน่อยดีกว่านะครับว่าตัวกะทิเนี่ยคือชื่อกะทิเพราะสีขาวใช่ไหมฮะเออ
ได้ฮะ ใช่ครับ ใช่ครับเพราะว่าตัวเขาสีขาวครับ <laughs> เจ้ากะทิเนี่ย
แล้วกัดไหมอ่ะ
ไม่ครับแต่คือในชีวิตเขาเนี่ยเขากัดไม่เป็นหรอกเต็มที่ได้แต่งับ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 เบาๆฮะลอง
อ๋อเหรอ
ดูดิน่ารักมากเหมือน
ได้ครับ
มึงหมา
แมวอ่ะเหมือนหมาหรือแมว คนก็จะทักไหมว่าเหมือนแมวหรือหมา
ใช่ครับคือคนส่วนใหญ่ก็จะบอกหน้าตาเหมือนแมวน้ำลูกแมวน้ำอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ
เออ
ฮะ
ฮะ
สายพันธุ์เข้ามาจากไหนฮะเนี่ย
คือเขาเป็นนกทางตอนตอนเหนือของทวีปยุโรปอะครับอยู่ใกล้ๆเส้นศูนย์สูตรอากาศหนาวๆมีหิมะเยอะๆอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
อืม อ๋อเพราะถึงตัวขาว
ใช่ครับคือ
กินกินอะไรเป็นอาหารครับผม
ตามธรรมชาติจริงๆแล้วเขาล่าแต่พวกหนูเต็มที่ก็เป็นกระต่ายครับ
อ่า
แต่ถ้าเรามาเลี้ยงอย่างเงี้ยเราก็ใช้เป็นพวกอาอาหารแช่แข็งนะครับเป็นพวกลูกเจี๊ยบแช่แข็ง
อ๋อ ฮะ
อ่า
หนูแช่แข็งอะฮะเหมือนเลี้ยงเหมือนสัตว์พวกสัตว์ exotic ทั่วไปนะฮะ
แล้วแล้ว
มูลค่าของตัวนี้ประมาณ
ตัวนี้ราคาประมาณแปดหมื่นกว่าบาทครับ
แปดหมื่นกว่าบาท
เห็นว่าทำตาเคลิ้มได้ด้วยเหรอคะ
ใช่ครับใช่ครับ
ยังไงฮะขอดู
ทำยังไงอะคะ
คือเขาจะแบบว่าเขาจะเชื่องกับมือแล้วก็สามารถลูบเขาได้ถ้าจับเขาบ่อยๆเขาก็จะทำตาเคิ้มจะหลับเนี่ยให้นะ
นี่ไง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 
เออเออเออมันหลีตา
ตาตีตี ถ้าเกาเรื่อยๆถ้าถ้าเกาเรื่อยๆนี่หลับเลยนะฮะ
อ๋อเหรอ อันนี้ก็คือนกเหมือนนกนกเข้าแมวอะไรอย่างงี้ป่ะ
ใช่ครับคือคือนกเค้าแมวกับนกฮูกเนี่ยมันคือในในศัพท์มันคือตัวเดียวกัน
ครับ
จะเรียกนกเค้าแมวหรือนกฮูกก็ได้ฮะ
อืม
เวลาเลี้ยง
แล้วแล้ว
จ้าทันเนี่ย
โอเค คือนกเค้าแมวเนี่ยคือได้ข่าวว่าคนเนี่ยเขาจะเชื่อว่าเป็นแบบสัตว์อัปมงคล
อืมก็ฮะ
ทีนี้เนี่ยเคยเกิดเหตุการณ์อะไรแบบนั้นไหมอะคะ
ก็ยังไม่เคยนะครับก็
อืมแสดงว่าเป็นความเชื่อสมัยก่อน
<laughs> เพราะ ใช่ครับเป็นความเชื่อสมัยก่อนซึ่งเดี๋ยวนี้มัน
อุ้ย
คือนกพวกนี้จะเป็นสัตว์เลี้ยงแล้วครับใกล้ชิดกับคนมากไม่ได้ได้ไม่ไม่ได้มีความก้าวร้าวดุร้าย
อืมอืม
มันน่ารักอ่ะ
หรือว่าจะสร้างความเชื่อ
เวลา
มาก
ที่ไม่ดี
เวลาเลี้ยงไว้ที่บ้านเนี่ยคือยังไงก็คือให้เขา
เขาเขาอยู่อย่างนี้เลยครับเขาอยู่บนคอนนี่นี่คือ
แล้วแล้วเขา
อืม
คอนของเขา
ไม่เบื่อเหรอฮะยืนอยู่บนคอน
ก็มีเอาไปฝึกบินได้ครับก็คือเอาพาของพาเขาไปบินเหมือนพาสุนัขไปเดินเล่นตามสวนสาธารณะใช่ครับ
อ๋อเหรอ เพราะฉะนั้นบ้านที่เลี้ยงควรจะมีพื้นที่ซะหน่อย
ก็สมควรครับ
แล้วเขาทำยังไงเขาถึงไม่บินหนีเวลาฝึกฝึกยังไง
อืมมันต้องอย่างแรกเลยก็คือต้องสร้างความคุ้นเคยกับเขาก่อน
ครับ
ฮะ
อืม
อือฮึ
ก็คือต้องมีความไว้ใจกับเราพอสมควรอ่ะฮะ
ครับ
แปดหมื่นใช่ไหม
ใช่ครับ
อืม
อ่ะเอาตัวหนึ่ง
อืมมันน่ารักเนาะ
พูดแล้วนะ
อ่า
เจ๊เจ๊ไหน
มา
มัน
อะ
มามาตัวถัดไปดี
น่ารัก
อ่าครับ
กว่า
โอ้
ไม่เป็นไรครับ
นี่คือยังไงฮะ
เขาอาจเขาอาจจะตกใจครับ
เดี๋ยวเขากลับขึ้นไปเองครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวกลับขึ้นไปเองนะ
อ๋อ
ใช่
ใช่ครับแต่เขาโดดกลับขึ้นมาเองได้
นี่ดูนี่
แต่แต่นี่เดี๋ยวทำไมเขาต้องใส่อย่างนั้นน่ะ
นี่
อ๋อ
มดเอ็กเลยนะเนี่ย
อันนี้คือเขาถูกฝึกให้ล่าเหยื่อแล้ว
เออ
อ๋อ
เป็นอันตรายกับนกทุกตัว
อ๋
ครับผม
หมายความว่าอะไรครับ
อ
ก็เขาอะไรที่กระดุกกระดิกเนี่ยเขาจะคิดว่าเป็นของกินแล้วจะไปจับเลย
แม้กระทั่งเป็นนกด้วยกันเองนี่เหรอฮะ
ใช่ครับนกด้วยกันเองด้วยคือ
แล้วมันกินได้เหรอ
โอ้โห
ได้ครับฆ่าได้สบายเลยครับ
ได้สิ
เหรอ
เขาบอกว่า
ใช่
ตัวนี้ถ้าปล่อยไปในนกพิรุงนกพิราบเนี่ยเขาสามารถละตัวนี้เขา
ไม่เชื่อไม่เชื่อ
<laughs> ไม่เชื่อ
สามารถล่านกพิรงพิราบได้หมดเลย
เอ่อแต่แต่แต่ได้ครับอันนี้คือนกที่เราใช้ทำงาน ใช้ไล่พิราบตามโรงงานด้วยครับ
โอ
อ๋อ
สายพันธุ์นี้
้
อืม
ฮะ
นี่ถ้าเกิดไม่ใส่หน้ากากนี่คือจะกินทั้งสามตัวนี้เลยเหรอครับ
เขากัดเลยเหรอ
ก็
กัดและกิน
ก็คือกระโดดไปคว้าเลย
โอ้โห
ว้าว
อ๋อ
กันใช่ไงก็เลยต้องใส่หน้ากากไง
น่ากลัว
อ่าใช่
แต่ว่าไม่ไม่ทำอะไรคนใช่ไหมคะ
ไม่ครับกับคนอ่ะเขาเชื่องมากเลยแต่ว่า
แล้วเขารู้เนี่ยว่านี่คือสมมติคนแล้วนี่คือนกเนี่ย
อ๋อเขา จำรูปแบบครับ
เขาจะอ๋อ
อ๋ออ่ะตัวต่อมา
อ่ะมาถั่วต้มถั่วต้ม
อ่ะตัวต่อมานี่คืออะไรอ่ะนกคูกเหรอ
ใช่ครับตัวนี้เป็น
ถั่วต้ม
Siberian Eagle Owl ครับครับ
อ๋อ
ตามันสวยมาก
ไซบีเรียนหมาเหรอครับ
ใช่ครับอารมณ์ประมาณนั้นครับ
อ่ะ
อ่า
คือชื่อเขาชื่อเหมือนกัน
ตาสวยเลย
ตาสวยมาก
เขามองแจ็คเลยดูสิฮะ
ตัวนี้กัดไหมฮะ
<laughs> เออไม่ไก่ครับจับได้ครับก็อาจจะมีขู่บ้างนิดๆสายพันธุ์นี้เป็นสายพันธุ์ที่ใหญ่ที่สุดในโลกครับคือ
ตาโต
อืม
อ่า
มาก
อ๋อ
ฮะขนาดเขาใหญ่ได้ถึงหกกิโลอะฮะ
หกกิโล
นี่เล่นเล่นแฮร์รี่พอตเตอร์ป่ะ
ใช่ครับ อ่าใช่ครับไอตัวนี้เป็นนกของ
แฮร์รี่พอตเตอร์ไง
อุ้ยแต่น่ารักจังเลยอ่ะ
ของของ <laughs> ฮะ
อืม
ตัวนี้ราคาอะไรครับ
ตัวนี้ประมาณ เก้าหมื่น บาทครับ
เก้าหมื่นบาท
เก้าหมื่นบาท
ถ้าสมมติจะเลี้ยงเขาแบบว่าให้เชื่องต้องเลี้ยงตั้งแต่เด็กๆเลยป่ะฮะ
ไว้ก่อนไว้ก่อน
ไม่จำเป็นครับนกพวกนี้คือเป็นนกที่เพาะพันธุ์ขึ้นจากฟาร์มในต่างประเทศนะฮะก็คือ
อ่ะ
อืม
เขาเขาเพาะขึ้นมาเพื่อเป็นสัตว์เลี้ยงอยู่แล้ว
มองมอง
อืม
เอ่อคนเขาก็ป้อนขึ้นมาตั้งแต่เด็กครับไม่ไม่จำเป็นจะต้องเลี้ยงตั้งแต่ตั้งแต่ตัวลูกป้อนขนหนามมาอะไรอย่างเงี้ยครับ
เกาคางนะครับ เอามือเกาคางเขาจะหันหน้าไป เขาไม่กัดไม่กัดครับเชื่องมากทุกตัว
นี่
อืม
ตัวนี้
มันหันมันหันหัวได้ร้อยแปดสิบองศาเลยเหรอคะ
อ่า
ใช่ครับเขาเขาสามารถหันได้รอบหนึ่งอัน
นี่มันหมุนเลยอ่ะ
เกินครับ
นี้อันนี้เขาขู่
นี่นี่นี่
เฮ้ย
เขาขู่เขาขู่
โอ้โอ้โอ้นี่อะไรฮะอะไรฮะ
เฮ้ยมาแล้ว
<laughs> อันนี้คือเขาขู่ครับอันนี้เราสาธิตให้ดูเฉยๆครับว่าอันนี้เขาเจอสุนัขแล้วเขาจะขู่
เนี่ย
โหสวยมาก
หูนี่คือ
คือถ้าเจอสุนัขแล้วจะขู่ทันที
<laughs> ใช่ครับคือเขาจะทำตัวใหญ่เพื่อจะขู่ว่าเอ้ยอย่าอย่ามายุ่งกับฉันนะฉันตัวใหญ่นะฉันน่ากลัวอะไร
เออ
นี่คือเขากลัว
อย่างเงี้ยฮะ
เฮ้ย
เขาเพราะเขากลัวสุนัขเหรอคะ
ใช่ครับเพราะเขากลัวครับคือถ้าเขาคิดว่าตัวไหนเขาสู้ได้เนี่ยเขาจะขู่แต่ถ้าตัวไหนเขาคิดว่าเอ้ยเป็นอันตรายกับเขามากๆเขาจะไม่ขู่เขาจะโดดหนีเลย
อ
อันนี้เขากี่ขื
อ่าฮะ
ม
วบแล้วฮะเนี่ย
ตัวนี้อายุสามปีแล้วครับ
อย่างนี้
สามขวบ
อย่างนี้ถ้าเอาบีเกิลตั้งไว้ข้างหน้าเขาทุกวันเขาก็จะพองๆอย่างนี้ตลอด
ใช่ครับ ก็เดี๋ยวสักพักเขาจะชินนะครับ <laughs>
แล้วแล้วเขาจะทำอะไรสุนัขไหมคะ
เออ
ถ้าเกิดมาใกล้
ไม่ครับไม่ครับเต็มที่ถ้าเข้ามาใกล้ๆเต็มที่เขาจะโดดหนีครับ
อืม
เออ
อันนี้อันนี้กินหมาได้ไหมฮะตัวนี้กินหมาได้ไหม
เอ่ออยู่ที่ไซส์ครับ
อ๋อใช่
<laughs> ถ้าไซส์ไม่ใหญ่มากก็ได้อยู่
ถ้าเป็นลูกหมาน้อยคงจะกินได้อะพวก
เออ
อ่ะ
ปอมปอมพวกอะไรเงี้ย
ตัวสุดท้ายมดดำ
พอได้ครับ
ๆอ่ะตัวนี้โกมิน
ตัวนี้คืออะไรครับ
อ่าตัวนี้เป็นอินทรีครับเป็น
โกมิน
African Crowned Eagle ฮะ
ครับ
โอ้ตัวนี้กัดแล้วเนี่ย
ก็ไม่ไม่ครับเชื่องครับตัวนี้ฝึกมาแล้วครับ
ไม่ครับเชื่องเหมือนกันครับ
เหรอ
ตัวเขาใหญ่น่ากลัวน่าเกรงขาม
พูดถึง African Crown Eagle หน่อยครับว่ามันพิเศษยังไง
ครับ คือเขาเป็นนกที่อยู่ทางแอฟริกาครับทั่วทั้งทวีปเลยคือจุดเด่นของเขาคือเขามีความแข็งแรงมากเป็นนกอินทรีที่
ครับ
อ่าแข็งแรงที่สุด
ฮะ
ในบรรดานกอินทรีทั้งหมด
ครับ
ฮะฮะคือในธรรมชาติเนี่ยเขาเขาทานลิงเขาล่าลิงเลยครับ
ผู้ตาย
โอ้
ฮะ
ฮะ
โห
จับลิงจับจับหมูป่าเขาสามารถจับเหยื่อที่น้ำหนักเยอะๆได้ครับ
เขากินลิงอ่ะ
โห
ตัวนี้นะฮะ
ฮะ ใช่ครับตัวนี้ครับ
คนได้ไหม
ไม่ครับไม่ครับคืออย่างอย่างตัวเนี้ยเป็นสัตว์เลี้ยงไปแล้วครับคือเขาเขาไม่มีสัญชาตญาณ
ครับ
ของการล่า
อ่าใช่ครับของของนกป่าแล้วเพราะว่าเป็นนกที่เพาะพันธุ์ขึ้นมาครับ
แล้วเห็นว่าเอ่อบางสายพันธุ์ที่เป็นแบบล่าเนี่ย
ครับ
จะราคาประมาณเป็นสิบล้านขึ้นเลยเหรอคะ
ใช่ครับเมื่อปีที่ผ่านมานี้ในในในอ่าตะวันออกกลางในอาหรับเขาจะเล่นเหยี่ยวประเภทหนึ่งซึ่งชื่อว่าเป็นตระกูลฟอลคอนก็
อืม
ครับ
จะมีการประมูลมีการซื้อขายกันที่ราคาสี่สิบล้านห้าสิบล้านขึ้นไปเลยครับต่อหนึ่งตัวใช่ครับ
อ๋อเหรอ ใช่พวกพวกแบบ
พวกสุลต่านพวกอ่าอ่า
พวกสุลต่านก็จะชอบเลี้ยง
สี่สิบล้านห้า
ใช่ครับ
จริง
สิบล้านแต่ตัวนี้ราคาเท่าไหร่ครับผมอยากทราบ
ครับ ตัวนี้ ราคานำเข้าอยู่ประมาณเจ็ดแสนซื้อไม่ได้ครับ
เจ็ดอีบ้าเราจะเอามาทำอะไรว่ามันตายทีแล้วก็โอ้ย
อืม
มันสวยอะเจ๊
เจ็ดแสนซื้อไม่ได้
ครับมากกว่านั้นครับ
โอ้โห
โหแล้วอย่างนี้ร้านอยู่ที่ไหนอะคะ
อ่าร้านผมอยู่ที่
ตัวนี้มันมอง
จตุจักรครับตลาด
อืม
ค่ะ
ศรีสมรัตน์โซนบีห้องห้าสามศูนย์ครับ
แล้วอย่างนี้เราเพาะเองหรือเปล่าครับหรือยังไง
ไม่ใช่ครับนกทั้งหมดนี้ที่เห็นนี้เป็นนกนำเข้านะฮะ
แล้วเราเอามาเพาะเองในบ้านเราได้ไหม
ครับ
เพิ่งจะเริ่มครับตอนนี้คือนกล่าเหยื่อพวกนี้เพิ่งจะเป็นที่นิยมได้ไม่เกิน สามสี่ ปีนี้อายุเขายังไม่ถึง
เสน่ห์เสน่ห์ของพวกเขาอยู่ที่ไหนอะเวลา
เออเออ
คือ
เลี้ยง
พวกนี้เขาจะ
เสริมฮวงจุ้ย
ก็มีส่วนครับ <laughs> มีมีบางท่านเหมือนกันครับที่เขาซื้อไปเสริมฮวงจุ้ยแต่สัตว์พวกนี้ไม่ใช่สวยอย่างเดียวครับสามารถเป็น
อ๋อ
activity เป็นกิจกรรมเป็น hobby สำหรับผู้คนได้สำหรับคนที่เขาเลี้ยงได้เอาไปฝึกบินเอาไปเรียกบินอย่างพวกผมก็จะเล่นกันเป็นกลุ่มครับก็คือก็คือถึงวันเสาร์อาทิตย์เราก็จะไปเรียกบินเล่นกันอะไรอย่างนี้
อืม
อืม
ฮะ
อืม
ในอนาคตเมืองไทยมีสิทธิ์เพาะพันธุ์เองได้
อ่าฮะ มีครับไม่นานนี้ครับได้ครับผม
มีได้ ได้เพราะราคาก็
ดาราคนนี้ก็พอเอานาตาลีอะคุณนาตาลีก็เล่นนก
นาตาลี
อ่า
ใช่
เหรอเล่นเหรอ
อ่าครับ
ครับผม
อ๋อเหรอ
ใช่ครับ
ในใต้จอเราขึ้นสถานที่ที่ เจ เจ ที่คุณผู้ชมสามารถแวะไป
อืม
ครับ
ดูนกเหล่านี้ได้ด้วยนะครับ
ครับครับ
หรือว่าสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมก็เข้าไปที่เว็บไซต์ได้นะครับเช้านี้ต้องขอบคุณคุณเอ
ฮะ
และก็คุณเคด้วยที่ตื่นมาคุยกับเราใน
ครับ